สวัสดีครับผม ที่เห็นด้านหลังผมนะฮะตอนนี้เราอยู่กันนะฮะในบรรยากาศของเรือนะฮะเรือสำราญของเรานะคุณผู้ชมครับ แล้วก็เช้านี้เนี่ยเรามีกิจกรรมครับเป็นกิจกรรมแบ่งเป็นฐานฐานนะก็จะมีฐานของเป๊กตอนนี้เราอยู่ที่ฐานของเป๊กจะมีฐานของโอ๊ตแล้วก็มีน้องๆโซตัสแต่ละฐานกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย น้องๆผู้ร่วมสนุกของเราเนี่ยเขามีการแบ่งสีแบ่งทีมกันอยู่ด้วยผ้าพันคอนะฮะนี่คือทีมสีแดงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าทีมสีแดงเนี่ยภารกิจที่เขาได้รับมอบหมายเนี่ยเขาต้องทำอะไรกันบ้าง เรามีของรางวัลแจกในวันสุดท้ายด้วยเป็นของรางวัลใหญ่นะครับผมแต่ว่างานของเราครั้งนี้เนี่ยเขาต้องทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า
ในเฟซบุ๊กอ่ะเอาไหมพร้อมไหม น้ำหน่อยหยดน้ำ
นี่ต้องทำอะไรฮะเนี่ยวันนี้เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำหรับสีแดงฐานตรงนี้เขาต้องทำอะไร
สำหรับสีส้มนะคะก็คือ
อ๋อเอ้า ดูยังไงเป็นสีแดงวะ ตาบอดสีโทษทีนะครับ
ผู้โชคดีนะคะ
ยังไงครับ
จะต้องถ่ายรูปกับศิลปินนะให้เห็นหลอดไฟ
อ๋อก็คือยังไงก็ได้
ก็ต้องครบทีมด้วย
คือทุกอย่างอยู่ที่การ create ของคนในทีมเองเลย
นี่กำลังระดม
อ๋อ วุ่นวายมากๆนะคือแต่ละฐานเขาใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะครับนี่เพิ่งเริ่มโอ้โหไอ้เพื่อน <laughs> ไม่ได้จะหยาบคาย
สับกระเฉงหน่อย
โอ้โหเพื่อนแทงเข้ามา เป็นไงนี่ประจำฐานนี้อย่างเดียวเลย
โหฐานนี้ยากมาก
ทำไมอ่ะ
ผมบอกเลย
ถ่ายรูปมันต้องทำอะไรอันนี้อยาก
หาไม่ที่ยากคือหาผลิตไม่เจอตอนนี้ไปลงอยู่ไหน
เอาผลิต
เจอมาแล้วล้อเล่น
อ๋อตกใจเพราะ
โจทย์คือต้องถ่ายถ่ายเซลฟี่กับพี่เป๊กผลิตโชค
ถ่ายผลิต ครับผม
แต่ โดยโดยนี่โดยให้เห็นอันนี้แต
ต้องติด โอ้โห่
เซลฟี่นี่คือ ทั้งทีม ในเฟรมทุกคนต้องอยู่ในเฟรม
ทีมประมาณยี่สิบหกคนน่ะคุณผู้ชมอ่ะ
ใช่ ตอนนี้ที่ยากคือใครจะถือกล้องเพราะหน้าจะใหญ่สุดแล้วเถียงกันไม่ยอมถือ
อันนี้มีของรางวัลเดิมพันเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจนิดนึงนะฮะเดี๋ยวลองดู
การทำงานแบบเป็นทีมครับผม
ลองดูลองดู คำถามคือคนไหนตัวเล็กครับผมตอนนี้ ใครจะอยู่หน้า โอ้ วุ่นวายครับผม
ใครใครปีนป่ายได้ปีนนะครับ
พี่เป๊กข้างหน้าเลยดีกว่า
ผลิตผลิตบอกกูอยู่แถวหน้าให้เลย
อ่าเลื่อนตรงนั้นได้
ไม่กล้องมันต้องต่ำกว่านี้ป่ะ อ๋ออ๋อเดี๋ยวมันไม่เห็น
ต่ำกว่านี้อีกเหรอ
ต่ำกว่านี้ต้องลงมานะครับ ยังเหลืออีกสามสี่ฐานนะครับ จบฐานนี้เลยนะครับ ก่อนที่รู้ นี่ถือป้ายให้ด้วย เป๊กสเตชัน ใครเห็นหน้าทุกคนหรือเปล่านะครับนับด้วยนะฮะดูด้วย ใครยังไม่ได้ปรากฏในเฟรม
พี่ iPhone ป่ะ ของพี่ iPhone ป่ะเออนี่ดีกว่า
เออได้เปล่าได้เปล่า
เอ้ยโหลดโหลดไอ้นี่ได้ป่าวะ
ได้
โหลดแอปได้ป่ะ
เอางี้หรือหรือหรือของ
ใช้
ของพี่มี
เนี่ย
พี่มีโปรแกรมปะ
เนี่ย Insta สามหกศูนย์
ถ้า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 มีเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไว้ผมก็ได้รูปทีหลังอ่ะ
อ๋อใช้ใช้ผมไม่ได้ไม่ได้โหลดไว้อ่ะ
อันนี้ของใคร
ของ iPhone ไง
ไม่ไม่ของเจ้าของของใครครับ
ของผม
อ๋อแต่ยังไม่ได้โหลดแอป
เออแต่ท้ายสามหกสามร้อยหกสิบได้
อ่า
ตอนนี้เวลา
งั้นงั้นงั้นโหลดงั้นเอาเอาเครื่องพี่โหลด
โหลดพี่ก็ได้ Insta สามหกศูนย์
ประเด็นคือสัญญาณจะโหลดมันไม่มีกันเลย ประเด็นคือตรงนี้แหละ
ใครมีแอป Insta บ้างไหมผมไม่ได้
หมดเวลาไปเท่าไหร่แล้ว
อ่าถ่ายถ่าย
เรื่อย
คือถ้าถอยถ้าถอยกล้องออกไปเนี่ยมันจะได้กว้างขึ้นนะคะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ได้ไหม
ตั้งได้ไหมคะ
กดกล้องหน่อยแนวตั้งได้ไหม
อ่าโอเค
ครบหรือเปล่าคะ
โอ้ยได้ไหม
ครบไหมคะ
เออโทษทีใครก็ได้จับให้หน่อยครับ ถ่ายไม่ได้
ตรงนี้ว่าแกนอนน้อย
ระวังข้างหลังนะข้างหลังระวังนะ
ข้างบนอ่ะได้อีกโอเคไหมจริงอยู่ข้างหน้าตรงนี้ก็ได้อีกเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยข้างหน้าตรงนี้
อีกค่ะข้างหลังไม่เห็น
ข้างหน้านอน
ต้องไปปักเอง
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
หลังคาเห็น
ข้างนี้ไม่ครบ
ระวังโซฟามันพลิกลงมานะ
ไม่ครบไม่ครบ
เหลืออีกสิบนาทีนะคะ
ใครกดอ่ะ
ใครกด
อ้าวยังไม่มีคนกด
ครบเปล่าครบทุกคนเปล่า
อยู่
ใครไม่เห็นหน้าตัวเองไหม
กดไปอีก
เห็นเปล่าทุกคนเห็นตัวเองนะเห็นตัวเองนะ
โอเคอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเบี้ยวไปหมดเลย
นะแบงค์บอกโอ้โห ดีแล้วอย่าไปลอยตัวอย่างพวกนั้นเลย
เฮียเท้าเฮียเท้าเท้าแขนดิ
เป็นไงเป็นไงครบไหมครบไหม
เท้าแขนเท้าแขนเออเออแล้วเข้ามา
คนนี้ใครคนนี้ใคร
บอกเมื่อยไปหมดแล้ว
ลอยตัว
ข้างหลังไหวไหมคนนี้ใครคนนี้หายคนนี้หาย
เอาเลยเอาเลยถ่ายเลยถ่ายเลยหัวขึ้นนิดนึงถ่ายเลยเห็นแค่ตาก็ ครบไหมคะครบไหมคะ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
อ้าวได้ไหม
ได้แล้ว
ครบเปล่า เดี๋ยวให้พี่อู๋
เช็ครูปเช็ครูป
กรรมการตรวจสอบฮะตรวจสอบฮะ ถ้าไม่ครบทุกหัวห้ามปล่อยผ่านนะครับ ผมรู้นะฮะ
จะหมดเวลาแล้วมั้งทีมเนี้ย
เหลือเจ็ดนาทีค่ะ
คะแนนนะครับ
มันมันก็รูปเหมือนเหมือนกันนะ
เออเอาอีกไหมนับนับคนได้ไหมคะนับหัว
ไม่ได้ไม่ไม่ได้
ไม่ครบไหมต้องนับนับหัว
มันไม่ถึง
นับหัว
แต่มันได้แค่นี้
ลองดูไหมอ่ะลองดูก็ได้ จะลองก็ได้จะลองก็ได้อ่ะอ่ะคนไปยืนข้างหลังข้างบนก็ได้
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ข้างบนเก้าอี้
อ่า
ทีเดียวนะ
อ่ะถอยเฟรม
แล้วก็วางวางไว้ตรงตรงนี้เลยให้วางใกล้ๆแล้วงัดขึ้น วางใกล้ๆนู่น เมื่อกี้ได้กี่หัว
เข้ามาอีก
จริงๆวางวางวางแบบนี้
ใครมี fisheye ไหม ใครมีเลนส์ fisheye มาเปล่า ยังไงก็ต้องมีฐานฐานรองพี่
ขยับมาอีก
อ่าโอเค
คนอีกค่ะ เอาท่าละเลยเอาท่าสนุกสนานเอาท่าโอท่าโอ
ครบไหมครบไหม
ข้างหลังไม่เห็นข้างหลังไม่เห็นหัว เป๊กทำท่าโอด้วย เป๊กเป๊กทำท่าโอไม่เห็นไหมพี่พี่พี่ต้องลงอีกต้องย่อย่อลงมาหวานหวานหวานคนทำท่าโอ ทำท่าโอ ทำท่าโอด้วยเป๊กเป๊กทำท่าโอด้วย โอรูปดีเออ ไปไป กดอีกกดอีโอเค เป๊กบังหน้าเป๊กบัง